ในพื้นที่ของอำเภอเบตงค่ะจัดการอบรมนะคะเป็นการอบรมประจำถิ่นค่ะในเรื่องของการเสริมกำลังให้กับพี่น้องประชาชนในการป้องกันความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรยะลมตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนกำลังประจำถิ่นค่ะหรือว่าอสรวมถึงกำลังประชาชนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะวิทยากรและกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านแปดหมู่บ้านค่ะโดยได้รับการสนับสนุนชุดวิทยากรและเจ้าหน้าที่ที่เก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สี่ห้าและก็สนับสนุนค่ะงบประมาณจากกรมการปกครองด้วยนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงนะคะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะว่าสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงก่อเหตุร้ายแรงรายวันทำร้ายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งทำลายทรัพย์สินของทางราชการอย่างต่อเนื่องในการแก้ปัญหาดังกล่าวค่ะภาครัฐจึงต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่หมู่บ้านตำบลโดยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งก็ได้มีการตั้งกองกำลังประจำถิ่นและกำลังประชาชนค่ะเพื่อที่จะให้มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลคุ้มครองตำบลรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทุกหมู่บ้านรวมทั้งนะคะนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงในช่วงของการเปิดประเทศด้วยเพื่อให้การดำเนินการนะคะเป็นไปอย่างบรรลุวัตถุประสงค์ค่ะก็ดำเนินการอบรมสองวันด้วยกันก็คือเมื่อวานและวันนี้เป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งทักษะความสามารถและมาตรการเชิงรับรวมทั้งค่ะเพิ่มประสิทธิภาพในการสั่งใช้กำลังประจำถิ่นและกำลังประชาชนให้มีความพร้อมเข้มแข็งในการเสริมสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ